พิธีวางพวงมาลาเนี่ยพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนื่องในวันทหารผ่านศึกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนายสุเทพ กมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีกล่าวสดุดีวางพวงมาลาวันทหารผ่านศึกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ บริเวณบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเชิงเขาแก่นจันทร์โดยมีพลตรีเยาวดนัยผู้เจริญผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรีพร้อมด้วยทหารตำรวจพลเรือนและทหารผ่านศึกพร้อมใจกันกระทำพิธีสดุดีและเทิดพระเกียรติน้อมรำลึกถึงคุณูปการในการปกป้องเอกราชบูรณภาพแห่งดินแดนและอธิปไตยของชาติของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทและเหล่าทหารกล้าทั้งหลายที่ได้รับการทำหน้าที่เพื่อชาติอย่างเสียสละอดทนและกล้าหาญนับตั้งแต่อดีตการที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันโอกาสเดียวกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้มอบเกียรติบัตรดีเด่นแก่ทหารผ่านศึกเพื่อเชิดชูเกียรติและรำลึกถึงวีรกรรมของบรรดาทหารผ่านศึกทั้งหลายในพื้นที่การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกของสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตราชบุรีซึ่งประกอบด้วยจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีนครปฐมสมุทรสงครามจำนวน ยี่สิบสอง นายจังหวัดราชบุรีมีทหารผ่านศึกนอกประจำการที่เป็นชาวจังหวัดราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียงรวม หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก นายซึ่งการนี้ยังไม่รวมถึงทหารผ่านศึกประจำการผู้กำลังปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงภัยอันตรายต่างๆเช่น สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และตามชายแดนของประเทศอีกจำนวนมาก
ประธานในพิธี
ครบรอบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ความจริงใจ นับแต่อดีตที่ให้พี่น้องทหารผ่านศึก ทหารนอกประจำการ และพี่น้องทหาร
องธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม วันนี้เป็นวันที่ระลึกทหารผ่านศึกทหาร ได้พร้อมใจกันมากระทำพิธี ที่ได้เสียสละอุทิศเลือดเนื้อร่างกาย และแม้กระ